สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเกม Oxygen Not Included นะครับ กับ EP ที่ 29 ครับ เนื้อหาใน EP นี้นะครับ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการสร้างระบบ ฆ่าเชื้อโรคในน้ำครับ แบบอัตโนมัติ ซึ่งจริงๆ ก่อนหน้านี้ใน EP แรกๆเนี่ยผมก็ได้นำเสนอ ไป แบบนึงละ แต่ว่าพอดีว่าผมไปเจอ รูปแบบใหม่ครับ หรือแบบแปลนใหม่ ก็จะมานำเสนอครับ เพราะว่าเนื่องมาจากว่าผมมองว่าแบบใหม่เนี่ยค่อนข้างจะสะดวกและง่ายมากครับ โดยที่ วงจรที่เราใช้เนี่ย น้อยมากเลย ก็เริ่มจากการตั้ง พื้นที่หรือเคลียร์บริเวณนะครับ ตรงนี้ผมจะเตรียมไว้ 2 ชั้น แต่ละชั้นสูง 4 ช่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ความกว้างครับ ในห้องจะอยู่ที่ 9 ช่องหรือ 9 หน่วยครับ ก็ตอนนี้ผมทำระบบ Water Lock แล้วก็ได้มีการ สูบก๊าซที่อยู่ภายในห้องเนี่ยออกไปทั้งหมดแล้วนะครับ จนกลายเป็นสุญญากาศเลย ก็เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะมาทำการรื้อตัวเครื่องสูบแก๊สออกก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับ ผมจะมาทำการวางตัว สิ่งก่อสร้างที่ต้องใช้ในระบบนี้กันนะครับ ก็จะเริ่มจากตัว พระเอกของเราครับ คือถังเก็บของเหลวหรือแท้งน้ำครับ ตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เหล็กกล้าก็ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องมาจากว่า ตัวน้ำที่เป็นของเหลวเนี่ย มันไม่สามารถวางในพื้นที่ที่มีบริเวณ ร้อนจัดหรือเย็นจัดได้อยู่แล้ว ก็ ถ้าสมมุติว่าใครที่จะสร้างระบบนี้นะครับ ต้องดูดีๆ บริเวณที่จะวางเนี่ย จะต้องมีอุณหภูมิไม่เกิน 100 องศานะครับ เพราะเนื่องมาจากว่า น้ำสามารถเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอได้อยู่ที่ราวๆสักประมาณ 100 องศา ก็ วางในอุณหภูมิที่มันเป็นอุณหภูมิปกติก็ได้ครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้นะครับ ก็เลือกตามสะดวกเลย ก็ตรงนี้ผมจะใช้เป็นตัวทองแดงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีค่อนข้างจะเยอะครับ ก็จะทำการวางทั้งหมด 3 ถังนะครับ อย่างนี้ ต่อไปคือการวางระบบท่อครับ ก็จะเริ่มจากตัวสะพานข้ามของเหลวครับ ก็จะวางไว้ ข้างบน2ถังนี้แล้วก็ ตรงนี้ครับ แต่ละอันเนี่ยจะห่างกัน1ช่องนะครับ โดยที่ถังขวาสุด จะไม่วางนะครับ ต่อไปจะเป็นการเดินท่อครับ ก็จะใช้เป็น ท่อหุ้มฉนวนนะครับ วิธีการนะครับ ให้เราทำการเดินมาด้านข้างตรงนี้ขึ้นไปครับ จากข้างบนนะครับ ลงมาด้านข้าง แล้วก็ เข้าตัวถังมันเองครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ จากสีขาวตรงนี้ขึ้นไป ตัวนี้เข้าตัว ถังครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมครับ ต่อไปคือตัว ฝั่งขาออกนะครับของถังกลาง ก็ลากมาแล้วเข้าถังนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะซูม ให้ดูชัดๆนะครับ ส่วนทางนี้เหมือนกันครับ ก็ระบบนะครับ เริ่มจากด้านถังซ้ายก่อนนะครับ ขาออก ต่อเชื่อมกับตัวสะพานข้ามของเหลวนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับถังตัวมันเองครับ ซึ่งก็เหมือนกับ ตัวสะพานข้ามตัวนี้ครับ ออกตรงนี้เข้าตรงนี้อย่างนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมบอกก่อนนิดนึงพอดีว่าในอาณานิคมของผมเนี่ย น้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำดีหรือน้ำเสียเนี่ยตอนนี้มันไม่มีเชื้อโรคแล้ว ผมก็เลยจะทำการสาธิตโดยการเอาน้ำที่อยู่ตรงนี้เนี่ยซึ่งมันไม่มีเชื้อโรคนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ เห็นระบบการหมุนเวียน ในการฆ่าเชื้อโรคให้ดูก่อน แม้ว่ามันจะไม่มีเชื้อโรคก็ตามครับ แต่มันจะสามารถ ดูการไหลเวียนของน้ำได้ ก็ จากปั๊มน้ำตรงนี้นะครับ ผมจะต่อเข้าตัว แท้งที่อยู่ขวาสุดตรงนี้ แนะนำนะครับ เวลาวางแท้งเนี่ยให้เราเข้าขวาสุดแล้วออกซ้าย จะสะดวกในการเดินท่อมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเข้าซ้ายเนี่ยคือเข้าด้านบนออกด้านล่างเนี่ยมันต้องแบบ เดินท่อซิกแซกซิกแซกซึ่งอาจจะงงได้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ จะเป็นการวางตัว เซ็นเซอร์ครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นจริงๆใช้เป็นเหล็กก็ได้ครับ แต่ว่าผมจะใช้เป็นเหล็กเพราะว่าเนื่องจากว่า มีค่อนข้างจะเยอะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัว วาล์วอัตโนมัติครับ ก็ตรงนี้ใช้เป็นเหล็กเหมือนกัน ก็จะวางไว้อย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าจะเป็นขาออกนะครับ ออกจากระบบ ผมก็จะลาก มาเชื่อมกับตรงนี้เลย ซึ่งผมทำเตรียมไว้แล้ว หลังจากนั้น ทำการเดินสายสัญญาณอัตโนมัติครับ ก็สัญญาณอัตโนมัติเนี่ยก็แค่ลากจากตัวเซ็นเซอร์ วัดเชื้อโรคครับ เข้ากับวาล์วแค่นี้เอง สุดท้ายอย่าลืมต่อไฟครับ ซึ่งไฟที่ต้องต่อนะครับ ก็จะมีแค่ตัว วาล์วอัตโนมัติครับ แล้วก็เพิ่มความสำคัญทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ประชากรของเรามาทำการสร้าง แล้วก็รอประชากรสร้างสักเล็กน้อยครับอ๋อผมลืมไปครับ อย่าลืม หรือตัวนี้ด้วย แล้วก็เมื่อรื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยในห้องนี้เราจะต้องทำการปล่อยก๊าซคลอรีนครับ ซึ่งวิธีการนำก๊าซคลอรีนเข้ามาเนี่ยก็จะมีหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสูบจากที่อื่น แล้วปล่อยตัว เนี่ยครับตัวระบายท่อเข้ามาหรือวิธีของผมนะครับ ผมจะใช้เป็นตัว ตัวนี้ครับ ที่ระบายกระป๋องแก๊สครับ ก็ พอดีว่าที่ด้านบนนะครับผมทำการดูดพวกก๊าซคลอรีนเนี่ยเก็บไว้ในแท้งเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นแท้งด้านล่างนี่ครับสีเขียว แล้วก็ทำการต่อเชื่อมกับตัวที่อัดแก๊สใส่กระป๋องนะครับ ซึ่งมันจะสามารถ ให้ประชากรของเราเนี่ยมาทำการ หยิบกระป๋องที่มีแก๊สคลอรีนเนี่ยไปปล่อยที่เครื่องตัวเมื่อสักครู่นี้ได้ครับ ก็จะสะดวกในการที่ว่าเราไม่ต้องเดินท่อนะครับ ก็แค่มีการสต็อกก๊าซคลอรีนเอาไว้ แล้วก็มาปล่อยในจุดที่เราต้องการเท่านั้นครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวรอประชากรของเราสร้างกันสักเล็กน้อยครับเดี๋ยวตัด กลับมาดูระบบหลังจากสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ ผมจะทำการเซตตัวที่ระบายกระป๋องครับ ตรงนี้ผมจะ ใช้เป็นคลอรีนนะครับ แล้วก็ เลือกไปที่ตัวเปิดเทขวดอัตโนมัติครับ ก็เดี๋ยวรอประชากร เราทำการเอาตัวก๊าซคลอรีนเนี่ยมาเติมในห้องนี้นะครับ แล้วก็ในระหว่างนั้นครับ ผมจะทำการเซตตัวเซนเซอร์เนี่ย ปกติแล้วให้เราเซตว่าต่ำกว่า0นะครับ ถึงจะ ทำการส่งสัญญาณสีเขียว แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ผมจะทำการสาธิตระบบนะครับ ก็เลยจะ ให้ส่งสัญญาณสีเขียวเมื่อ มีเชื้อโรคสูงกว่า 1,000 ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะ แสดงให้เห็นถึงการหมุนเวียนน้ำในระบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้ พอดีผมปรับ ให้ประชากร ยังไม่ต้องสร้างครับ ก็เดี๋ยวหลังจากที่ สร้างตัวท่อตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็จะได้เห็นการ ส่งน้ำเข้ามาสู่ระบบนี้ครับ ก็หลักการของมันนะครับ เมื่อน้ำเนี่ยเข้ามาในระบบนี้ น้ำจะถูกส่งไปที่ตัวแท้ง ด้านซ้ายสุดครับ หรือแท้งก่อนที่จะออกไปนั่นเอง ก็ตอนนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าน้ำกำลังเข้าสู่ระบบครับ เท่ากับว่าน้ำที่ถูกส่งเข้ามานะครับ มันจะผ่านแท้ง1แท้ง2แล้วก็ไปอยู่แท้ง3ครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ครับ น้ำในแท้ง3เนี่ยมันก็จะมีการหมุนเวียนกลับเข้ามา ในตัวแท้งของมันเองนะครับ จนกว่าแท้งด้านซ้าย หรือแท้งนี้นะครับ มีระดับน้ำที่เต็มแท้งแล้ว น้ำที่มีการหมุนตรงนี้เนี่ยมันก็จะไหลกลับไปที่แท้งกลางครับ ก็เราจะเห็นการเดินของน้ำนะครับ หลังจากที่แท้งนี้เต็มแล้ว มันก็จะขึ้นไปด้านบนนี้ครับ กลับมาที่แท้งกลาง ซึ่ง จากการทดลองของผมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสร้างเพียง2แท้งเนี่ย ก็ปกติแล้วเชื้อโรคมันก็จะหมด ภายใน2แท้งอยู่แล้ว แต่ว่า เพื่อความชัวร์ครับ หรือว่า สบายๆเผื่อมีเหตุไม่คาดฝันในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ก็เลยจะสร้างเป็นสัก3แท้งครับ ก็เผื่อเหลือเพื่อขาดดีกว่าไม่พอครับ แล้วก็หลังจากที่น้ำมีการหมุนระบบอย่างนี้นะครับ ด้านซ้ายเต็ม มาตรงกลางเต็มก็จะเป็นในส่วนของ ถังสุดท้ายครับ ก็จะมีการหมุนไปอย่างนี้เรื่อยๆ คือน้ำมันจะไม่ค้างถังหรือค้างอยู่ในท่อนะครับ จนกว่าตัวเซ็นเซอร์จะตรวจวัดได้ว่าน้ำเนี่ยไม่มีเชื้อโรคเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้เน้นอีกนิดนึงว่าต้องเซตเป็นต่ำกว่า0นะครับ น้ำมันถึงจะปล่อยออกไป แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมจะเซตเพื่อที่ให้ดูการไหลเวียนของน้ำครับ ก็หลักๆจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวตรงนี้ ผมจะทำการเร่งเวลาเพื่อที่จะ ดูน้ำ เมื่อถังสุดท้ายหรือถังด้านซ้ายเนี่ยเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อเต็มแล้วน้ำจากที่ไหลเข้าถังเดิมเนี่ย มันก็จะไหลกลับมาที่ ถังกลางครับ ในตอนนี้นะครับ น้ำทั้ง2แท้งนะครับ เต็มเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูช้าๆนะครับ จะเห็นว่า น้ำที่ออกจากแท้งด้านซ้ายนะครับ เมื่อ แท้งตัวมันเองเต็มแล้ว มันก็ จะขึ้นด้านบนครับ เพื่อที่จะไปดูหรือเช็คที่แท้งกลางครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันแท้งกลางเนี่ยก็เต็มเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้น มันก็จะไหลไปตามท่อต่อครับ เพื่อที่เข้าทางด้านแท้งขวาสุดครับ ก็ระบบการหมุนเวียนน้ำจะอยู่ที่ราวๆประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ตรงนี้เมื่อใช้จริงนะครับ ให้เราเซตว่าต่ำกว่า0ครับ และเมื่อต่ำกว่า0เรียบร้อยแล้ว น้ำมันก็ จะไหลออกทางวาล์วครับ ซึ่งจะถูกหมุนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้ครับ ก็เราจะเห็นว่าในระบบนี้นะครับ เราจะใช้เพียงแค่ตัวเซ็นเซอร์ตรวจวัด เชื้อโรคแล้วก็ตัววาล์วอัตโนมัติเพียงเท่านั้นครับ แล้วก็หลักการของมันคือการทำยังไงก็ได้ให้น้ำมันมีการหมุนเวียนอยู่ตามท่อครับ แล้วก็ผ่านตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็ตัววาล์วครับ ซึ่งผมมองว่าระบบตัวนี้เนี่ย ใช้ค่อนข้างจะง่าย แล้วก็ บวกกับใช้ไฟเพียงแค่ตัว วาล์ว อัตโนมัติเพียงเท่านั้นครับ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถ ได้น้ำที่ ผ่านการฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อยแล้วครับ ก็หลักๆจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะสร้างมากกว่า 3 แท้งก็ได้นะครับ ก็คือทำแปลนตามนี้ครับ เดินท่อตามนี้แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆได้เลย โดยที่แนะนำว่าให้ท่อน้ำเข้านะครับ ทางด้านขวาเป็นหลัก แล้วก็ออกทางด้านซ้าย จะทำให้เดินท่อได้ง่ายและสะดวกมากกว่าครับ แล้วก็ไม่งงด้วย แล้วก็ส่วนด้านบนนะครับ จริงๆแล้ว เราจะใช้เพียงแค่1ชั้นก็ได้ แต่ว่ามันจะเกินไปนิดนึงครับ แต่ว่าเพื่อความสวยงามผมก็เลยทำเป็น2ชั้นให้ดูโล่งๆไปเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ย พอดีว่า ประชากรของผมยังไม่เอาตัว คลอรีนมาปล่อยในห้องนี้ ก็เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ก็จะมีคลอรีนเต็มห้อง ก็หลักๆเอาหลักการนะครับว่าจะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งระบบนี้ ผมแนะนำเลยครับว่าใครที่ยังไม่ได้สร้างตัว ฆ่าเชื้อโรคในน้ำสำหรับอาณานิคมเนี่ย ก็แนะนำเป็นระบบนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าเนื่องมาจากว่า ง่ายแล้วก็ ใช้วงจรไม่ยุ่งยากครับ แถมใช้ไฟไม่เยอะด้วย ก็แนะนำเลยครับตรงนี้ หรือว่าถ้าใครมี แบบหรือแปลนที่ ดีกว่านี้สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับใน EP นี้ เนื้อหาจะ มีอยู่เท่านี้ครับ ส่วนใน EP หน้าเนื้อหาจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ